ซื้อถือห้ามขาย แล้วมันจะกำไรตอนไหนครับ พี่ไม่ขายมันก็ไม่กำไรไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมขายแล้วนะ ไอ้คำว่าซื้อถือห้ามขายเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ขายเลยนะเว้ย ผมหมายถึงว่าถ้าผมกำไรสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่ขายครับผมมันไม่คุ้ม หมายถึงว่าผมจะไป trim ขายสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่คุ้มตังค์อยู่ดี เพราะว่าเงินต้นผมน้อย แต่ผมจะขายก็ต่อเมื่อถ้ามันกำไรเยอะนะครับ อาจจะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสัดส่วนเนี่ยมันเกินไปจากที่ผมวางไว้ แบบนั้นผมก็จะทำการขาย rebalance นะครับ แต่ไม่ได้ขายทั้งหมดนะ ผมยกตัวอย่างเมื่อคืนละกัน ผมขาย Google ไป ห้าร้อย เหรียญนะครับ ไปซื้อ Microsoft ที่ สี่ร้อยหกสิบแปด ที่เป็นแนวรับลึกของเรานะครับ ซึ่งการที่ผม trim ขายนะครับ Google เนี่ยก่อนหน้าที่จะขายรวมกำไรแล้วมันน่าจะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญประมาณนี้ ผมขายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาที่เราขายหุ้นเนี่ยสมมุติว่าผมกำไรก่อนหน้าที่จะขายนะครับ มันกำไรประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญ ผมขายออก ห้าร้อย เหรียญนะครับ หลายคนน่าจะสับสนอยู่ว่าเออขายแค่ ห้าร้อย เหรียญ มันก็น่าจะเป็นส่วนของกำไร เจ็ดร้อย ใช่ไหมกำไร เจ็ดร้อย มันก็ต้องเหลือ สองร้อย จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันคือการขายส่วนของต้นทุนบวกกับกำไรไอะอย่างของผมเนี่ยก่อนที่จะขายนะครับ ต้นทุนรวมอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ ผมขายออกไป ห้าร้อย เหรียญเนี่ย ต้นทุนรวมมันลดประมาณ สามร้อย เหรียญครับ กำไรที่รับรู้จริงเนี่ยแค่ สองร้อย เหรียญ แล้วเราควรจะ rebalance ไหมครับพี่ แล้วควรจะ rebalance ตอนไหน อันนี้เนี่ยเราต้องไปตอบตัวเองนะครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยพอใจกับกำไรตรงนี้ไหม ถ้าคุณบอกว่าคุณกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณพอใจคุณมีเงิน หนึ่ง ล้านกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ หนึ่งแสน แล้วใช่ไหม ถ้าคุณพอใจคุณจะขายก็ได้ครับ มันขึ้นอยู่กับเราเลย